โอ๊ย โอ๊ยแย่จังพี่เห็นหน้าสดหนูหมดเลยอะค่ะ
นั่นสิทรงผมพี่ก็กระเซอะกระเซิงหมดเลยอ่ะ งั้นเราไปทานข้าวเช้ากันนะ
โอเคค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย มึงใครเนี่ย
โอ๊ยหนูเองจะใครอะ
อ๋อปาล์มเหรอ ตกใจหมดเลย ว่าแต่เช้านี้แดกอะไรอ่ะ
มันก็แล้วแต่เลย โอ๊ย โอ๊ยพี่ป๊อปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรออีกสักแป๊บได้ไหมคะค่อยเข้าอ่ะ
โถปาล์มไม่เป็นไรหรอกนะ กลิ่นลาเวนเดอร์ด้วยนี่นะ
จะบ้าเหรอหนูเขินนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเพลิดเพลินกับกลิ่นดอกลาเวนเดอร์เลยนะ ปาล์มปล่อยพี่ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าขังพี่ไว้
ทำมาเป็นรังเกียจเหรอ เมื่อก่อนยังบอกว่าเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์อยู่เลย
นี่มันอาวุธชีวภาพเลยนะ
เฮ้ย พี่ทำอะไรอ่ะมีอะไรเหรอ
ปาใช่ไม่มีอะไรแค่อยากให้ปาล์มฟังเพลงเฉยๆอะ
อ๋อ
เสียงอะไรอะ
อ๋อ ท้องหนูร้องเฉยๆอะค่ะน่าอายจังเลยหนูหิวแล้วอะไปหาอะไรกินกันเถอะ
ได้ครับไป เอาลาเวนเดอร์ไปดม
เออ หนู อิ่มแล้วอะค่ะ
ฮะ ปาล์มอิ่มแล้วเหรอครับ ปาล์มกินไปนิดเดียวเองนะกินเองหน่อยสิแล้วก็ผอมแย่หรอก
พอดีหนูเป็นคนกินน้อยนะคะ
เหรอครับ งั้นต่อไปเดี๋ยวพี่จะทำน้อยลงอีกหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะ
อาหารที่คุณลูกค้าสั่งมาแล้วนะครับ
เฮ้ย ของหลักของฉันนะเว้ย เอามาเราเป็นคนสั่งนะ
ฉันเป็นคนมารับก่อน
ก็บอกให้เอามาไง ก็เป็นคนจ่ายตังค์นะเว้ย
เดี๋ยวไว้
เอามา อืพรุ่งนี้มื้อเช้าเนี่ยเราจะกินอะไรกันดีคะ
เป็นแซนด์วิชทูน่ากับสลัดดีไหม
ได้ค่ะ โอ้แต่ว่าตอนนี้หนูรู้สึกปวดท้องจังเลยอะ
อืมได้สิงั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ ไอ้ที่บอกง่ายๆอ่ะไม่เคยเห็นง่ายสักที อยากแดกอะไรก็แชทมาบอกแล้วกัน
งั้นก็แดกใครแดกมันไปเลย
เออ
เฮ้ย